ตำบักหุ่ง ตำป่า ใส่เม็ดหมากกระถิน ใส่ผักกาดดอง ตำป่าแซ่บๆ แซ่บๆ หูอื้อพี่น้อง แซ่บๆ กินกับผัก ผักขะแยง
ผักขะแยง ผักขะแยง
ผักขะแยง รุ่นนี้ดิ
อันนี้มา มา มา มา
นี่พี่น้องเนาะ สาวจ้อยคุย
อู้ ตอนใหญ่เลยนะ
ผักกาดดอง โอ้ คุยตั้งนานนะ ในหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย คุยหลอด
หลอดพวกมันหยิบบ่ได้ หยิบไปหยิบมาก็ถืกแต่ตอนอันนี้
นั่นแหละ ฮุบตอนใหญ่ๆ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ คุย
เอาแบบนี้ บ่าวอ้วนบอก
เออ นั่นแหละ นั่น บ่าวอ้วนจะคุยเลยพี่น้อง นี่ ผักขะแยงครับ ขะแยงคุย ผักกาดดอง หน่อไม้ พี่น้อง
เข้าปากได้บ่น้อ
หอม หอมผักขะแยง หอม หอมพี่น้อง แซ่บ หอมผักขะแยงพี่น้อง แน่นอนเลย พอ แซ่บๆ ผักกาดพี่น้อง มึงเม่นบักถั่วดิน โอ้ คักแฮง กะหล่ำบ่ ผักกาดเนาะ
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง โอ้ คักๆ ซั่วๆ เผ็ดๆ อื้อหือ
เผ็ดขนาด
นั่งเนาะ ข้าวปุ้นปลาแดก
ข้าวปุ้นปลาแดก
ซาปลาแดก
แก้เผ็ด
แก้เผ็ดพี่น้องเอ้ย
ว้าย เผ็ด โอ้ ครับผม
สาวจ้อยให้กินแล้วนั่งไห้พร้อม
สาวฟ้ากินปลาแดกเด้อมื้อนี้ นี่
ระวังเด้อ มือปากเปิดเด้อ ปาก
แซ่บ เผ็ด
เอาเนี่ยเนาะ ครับ
นี่ นี่
บ่ต้องบรรยายหลายพี่น้อง สุดยอดแล้ว นี่ครับ
โอ้ย อยู่พี่ โอ้ อยู่ดัก
ตำแบบนี้นี่แซ่บพี่น้อง ยิ่งกินกับผักขะแยงเนี่ย โอ้ จี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง คูณสอง
โอ้ย เป็นฝูงเลย
หมา
เออ ไม่ได้ เอาพ่อไปอยู่กันบ้านในฟาร์ม ไปลูกไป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 กลับบ้านไป ไปไปไอ้ตัวนี้เขาว่าตัวนี้มันหลุดมาเนาะมา
ผักขะแยง แซ่บ
สี่ห้าตัว
หาเหลี่ยม เนาะ โอ้ย จับบ่ได้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ต้องตักเลยครับ
พี่
ไปแล้วไปเห็นตัวน้อย
หอม หอมผักขะแยง
มาหามันเด้อ
อย่าออกไปนะ มันขบเอานะ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้แหละ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย